สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานนะครับวันนี้โค้ชเตี้ยระดับตำนานจะมาวิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม F นะครับเป็นการพบกันระหว่างทีม อดีต แชมป์เมื่อปีที่แล้วนะครับทีมอุลซาน ฮุนไดครับพบกับทีม เดอะแรบบิทนะครับทีม บีจี ปทุม ยูไนเต็ดแชมป์ไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับโอ้โหถือว่าคู่นี้ครับเป็นคู่ที่น่าจะติดตามและก็น่าได้รับชมมานะครับ ก่อนที่จะไปชมการวิเคราะห์นะครับอยากให้ ช่วยกันครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เยอะๆนะครับแล้วกดคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับจะทำการเตะเวลา 17 นาฬิกานะครับที่สนามปทุมธานีสเตเดียมหรือสนาม BO สเตเดียม ของ หลังจากของ บีจี ปทุมเพราะว่าทีม บีจี ปทุมนะครับได้เป็นตัวแทน ในการจัดการแข่งขันรอบคัดเลือกของกลุ่ม F นะครับซึ่งคู่นี้จะทำการถ่ายทอดสดที่ช่อง True Sport HD นะครับ2นะครับ ถือว่าเล่นได้ดีพอสมควรทั้ง2ทีมนะครับแมตช์แรกนะครับทีมอุลซาน ฮุนไดนะครับเอาชนะทีม เวทเทลนะครับจากเวียดนามครับ0-1นะครับโอ้โหถือว่าเอาชนะ แชมป์จากวีลีกนะครับส่วน บีจี ปทุมนะครับเอาชนะทีมคาย่า4-1นะครับถือว่าเป็นการเปิดหัวที่ได้ดีพอสมควรครับเพราะว่า ในสายนี้หลายคนเกรงว่า ทีมที่จะเข้ารอบน่าจะเป็นอุลซานกับ บีจี ปทุมนะครับ ส่วน เรามาเช็คสภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมครับเริ่มจากที่ทีม เยือนนะครับหรือว่าทีมอุลซาน ฮุนไดครับแชมป์ AFC 2 สมัยครับปี 2012 และปีล่าสุดนะครับถือว่าการที่เอาชนะเวียดเทล FC นะครับทีมลีกทีมแกร่งจากเวียดนามได้ก็ถือว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดครับแล้วก็ ทีม บีจี ปทุมครับก็ถือว่าขออภัยครับทีมอุลซาน ฮุนไดก็ถือว่าเป็นการไร้พ่ายมาทั้งหมด 11 นัดชนะ 6 และเสมอ 5 จากในรายการนี้นะครับ กุนซือในเกมนี้ของทีมอุลซาน ฮุนไดครับคือฮองเมียนโบนะครับอดีตกัปตันทีมชาติเกาหลีใต้ปากกาหลังจอมแกร่งนะครับในชุด ได้อันดับที่ 4 นะครับในการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2002 ที่เกาหลีใต้กับญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพนะครับ ซึ่งนักเตะตอนนี้นะครับถือว่า ทีมอุลซาน ฮุนไดของกุนซือฮองเมียนโบจัดทัพคือพวก อีซูยองครับอดีตดาวเตะที่เคยแข่งให้กับโบตันและคริสตัลพาเลซนะครับแล้วก็ลูคัสฮินเตอร์นะครับ กองหน้าดีกรีทีมชาติออสเตรเลียนะครับโอ้โหถือว่าเป็นกองหน้าจอม เก่าจอมยักษ์นะครับที่มาแทนจูเนียร์เนเกรานะครับ ส่วนอีกหนึ่งคนคือวาเลรี่คาซาเฮียเชวีนะครับแนวรุกดีกรีทีมชาติจอร์เจียอีกคนหนึ่งซึ่งเป็น ตัวต่างชาติแล้วก็อีกหนึ่งคนครับคือเดฟบุตทุนนะครับเป็นปะการัง ชาวดัชโอ้โหถือว่า ไม่ธรรมดาครับสำหรับทีมอุลซาน ฮุนไดนะครับส่วนนักเตะคนอื่นๆก็มีเขาเรียกว่านายด่านชาวเกาหลีใต้คือ โจวุนนายนะครับถือว่าไม่ธรรมดาเช่นกันนะครับแล้วก็คิมคีฮีแล้วก็คิมซุงซุนนะครับโอ้โห อุลซาน ฮุนไดไม่ธรรมดาแน่นอนจัดทัพจัดเต็มนะครับส่วน บีจี ปทุมนะครับแชมป์ไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับถือว่านัดแรกทำได้ผลงานได้ดีพอสมควรนะครับตอนนี้นะครับ พูดถึงว่าเทรนเนอร์อย่างออเรลิโอวิกมานะครับถือว่าต้องการจัดทัพชุดเต็มเหมือนกันที่จะสู้กับ บีจี ปทุมนะครับ นักเตะชั้นนำอย่างกองหน้าคือเดียโก้ลุยซานโตกับธีรศิลป์แดงดาลงสู่สนามแน่นอนครับ ส่วนแผงมิดฟิลด์ได้เป็นสารัชอยู่เย็นที่พันธ์พ่วงจันทร์นะครับคู่กองหลังคือเป็นวิกเตอร์กาดูโซอาร์เนสตูเนสแล้วก็ นักเตะ ที่เป็นโซนโควต้าเอเชียอีกหนึ่งคนคือเควินอินเกรโซครับนักเตะชาวฟิลิปปินส์ ส่วนพวกแบ็คขวาก็เป็นพวกสันติภาพจันงอมแบ็คซ้ายคือยอดรักนามรักแล้วก็สุมัญญาปุริสายนะครับ จากวิเคราะห์ในเกมเนี่ยผมวิเคราะห์ที่ว่าทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับแล้วก็ ถือว่าธีรศิลป์แดงดานะครับเคยทำประตูใส่ SCG ทีมอุลซาน ฮุนไดเนี่ยสมัยตอนที่ ธีรศิลป์เล่นให้กับ SCG เมืองทองในศึก AFC Champions League ในปี 2017 นะครับ แล้วก็พูดถึงว่าธีรศิลป์ครับตอนนี้ได้ก้าวขึ้นมาเป็น แท่นนักเตะที่ยิงที่สุดของไทยครับในการยิงในศึกฟุตบอล AFC Champions League นะครับคือ 8 ประตูนะครับโอ้โหถือว่าไม่ธรรมดาครับ ซึ่งคู่นี้ ผมยังบอกว่าถึงแม้ว่าจะเล่นในบ้านของ บีจี ปทุมแต่ไม่มีคนดูนะครับ คู่นี้นะครับโค้ชเตี้ยฟันธงไปที่อุลซาน ฮุนไดไม่แพ้แน่นอนครับเพราะว่าทีมแกร่งจากเกาหลีใต้จากชื่อชั้นนักเตะก็ถือว่าดูพอสมควรแต่อาจจะมีปัญหาเรื่องสภาพอากาศครับถ้าฝนตกหรือว่าไม่มีอากาศแดดร้อนเนี่ย ทีมจากเกาหลีใต้น่าจะครองความได้เปรียบครับโค้ชเตี้ยฟันธงอยู่ที่อุลซาน ฮุนไดไม่ผิดหวังครับฟันธงครับอุลซาน ฮุนไดนะครับ ในท้ายที่สุดครับช่องเรามี3ช่องทางให้ได้รับชมคือมี Facebook มี YouTube มี Blockdit นะครับ The Mustard Seed FC นะครับอย่าลืมนะครับที่คุยกันตั้งแต่ต้นคลิปครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เยอะนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม